19เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจจนิทุกขาพยาปัตตาจจนิพยาโสกปัตตาจจนิสโสกหผนตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอมเหเหิสัมปทานปุญญสัมปทาสัพเพเทว,วานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังท่าทันตุสัทถายะสีหลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาห้อนตุขชั้นตุเทวตาคตา20สัพเพพุทธาภราปตตาปัตเตกานนจะยังพระรังอรหันตายันตานันจะเตเชนะรักขั้งพันธามิสับพสสัพเพพุทธาภราปตตาปตเจกานนจะยังพระรังอรหันตายานจะเตเชนะรักขั้งผันธามิสับพส สัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจะเตชนรับข้างพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตชีนรับข้างพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจะเตชนรับข้างพันธามิสัพพโซ สัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพระงอรหันตานันจเตเชนะหลักข้างพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภรรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระงอรหันตานันจเตเชนะหลักข้างพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพระงอรหันตานันจเตเชนะหลักข้างพันธามิสัพพโซ สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพรังอรหันตานันจเตเสนะลักขังขันธามิสัโส ด้วยแห่งภาพแห่งสัจจะอธิฐานันภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงส์แห่งการบูชาพระตนตไตยด้วยการสัรยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งตัวขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนโมทนาในการสวดสัรยายมนต์และธรรมเหล่านี้ เมื่ออนโมทนาแล้วโปรดอำหนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหว้ปู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปร,ะริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด